เรามาดูเรื่องของฮ่องกงเพราะตอนแรกเราจั่วเอาไว้แล้วนะครับบอกว่าน่ากลัวเท่าต้มยำกุ้งน่ากลัวขนาดนั้นหรือเปล่าปัจจัยข้างในเป็นยังไงบ้างวันนี้คุยกับแขกรับเชิญเราเป็นท่านผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยคุณบดินทร์พุทธอินทร์ครับคุณหมูสวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่วิทย์ สวัสดีคุณเฟิร์นด้วยครับ
น่ากลัวแค่ไหนคะฮ่องกงจะเป็นเหมือน subprime เหมือนที่บลูมเบิร์กเขาวิเคราะห์หรือเปล่าเรามองยังไงกันบ้างคะ
จริงๆมีความเหมือนกันแค่อยู่2อย่างเองนะครับใน
อืม
เหตุการณ์นี้นะครับถ้าเราไปประเมินเนี่ยหนึ่งนะครับเรื่องของผลตอบแทนที่ปรับตัวลดลงมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนสมัยปี 1998 เนี่ยนะครับตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ 60% นะครับในช่วงประมาณสัก1ปี1ปีเศษๆนะครับ
อืม
อันที่2นะครับมีประเด็นเรื่องของตัวความกังวลนะครับเรื่องของตัวอสังหานะครับอันนี้มีแค่2เรื่องเองนะครับ
อืม
ที่เราประเมินว่ามีความเหมือนกันที่เหลือนะฮะผมใช้คำว่าบริบทค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเลยเพราะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับในปี 1997 1998 ช่วงนั้นที่ตลาดฮ่องกงปรับตัวลดลงเนี่ย สิ่งหนึ่งต้องยอมรับก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยภูมิภาคในเอเชียรวมถึงอาเซียนเราด้วยเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยตกเพราะว่าเจอเรื่องของการโจมตีเรื่องค่าเงิน ถูกไหมครับรวมถึงไทยเราด้วยฮ่องกงก็เช่นเดียวกันนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับเจอจอร์จโซรอสนะครับพยายามโจมตีเรื่องของตัวค่าเงินฮ่องกงดอลลาร์
ค่ะ
ตัวฮ่องกงเนี่ยเลยต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อสกัดในส่วนของตัวเงินทุนไหลออกถูกไหมครับมันก็เลยทำให้ในส่วนของพอเวลาที่ดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับตัวตลาดหุ้นเนี่ยเลยตกลงมาแต่เชื่อไหมครับว่าในช่วงระยะเวลาที่ตลาดหุ้นตกลงมาประมาณ1ปีเศษๆเนี่ย 60% เนี่ยใน1ปีครึ่งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะฮะฮ่องกง recover กลับมาเท่าจุดเดิมได้เลยนะครับประเด็นที่2นะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับต้องทุกท่านต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าในอดีตเนี่ยนะครับ ฮ่องกงนะครับอาจจะยังไม่ได้ popular มากนักสำหรับตัวบริษัทจีนที่จะไปจดทะเบียนนะครับในสมัยสักประมาณปี 1990 นะครับจนถึงปี 2000 เนี่ยเชื่อไหมครับว่า correlation ระหว่างตลาดหุ้นจีนนะครับกับตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยมีแค่ประมาณสัก 50% นะครับรวมถึงตัวห่างเสงกับตัว
อืม
H share ด้วยนะครับมีความสัมพันธ์กันแค่ 50% แต่เชื่อไหมครับว่าณตอนนี้นะครับย้อนหลังกลับไป 10-15 ปีเนี่ย H share นะครับกับตัวของ H ห่างเสงเนี่ยนะครับมี correlation ด้วยกันเนี่ย 95% พูดได้ง่ายไปด้วยกันเกือบตลอดเพราะถ้าเราไปดูครับตัวของห่างเสงเนี่ยนะครับมีบริษัทจดทะเบียนอยู่ประมาณสัก90บริษัทตัว
ค่ะ
H share เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนอยู่ประมาณสัก60บริษัทแต่ถ้าไปเรียงลำดับดูนะฮะ
อืม
H share กับห่างเสงเนี่ยนะครับ top 10 นะครับ 70-80% ของ index เนี่ย คือบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนในฮ่องกงเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เวลาที่เศรษฐกิจจีนตกลงมาเนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของตัวดัชนีของฮ่องกง H share นะครับปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างกันและอีกอันนึงคือภาพนะครับของmovement
ค่ะ
ของตัวตลาดหุ้นที่มันแตกต่างกันคือในอดีตปี 1997 1998 เนี่ยผมใช้คำว่า crash คืออยู่ดีเนี่ยมันตกดิ่งลงมาเลยนะครับลองนึกภาพพีระมิดกลับหัวครับอยู่ดีแบบหุ้นอยู่ขึ้นมาปุ๊บแล้วตกลงมาแต่วันนี้ผมใช้คำว่าเป็น decelerate decelerate คือค่อยๆปรับตัวลดลงมา
อืม
ถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปัจจุบัน ฮ่องกงเป็น pattern เดียวกันไม่ได้ทิ้งดิ่งลงมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควรในเรื่องของตัวบริบทนะครับ
อืม ครับคุณหมูครับงี้ถามเพิ่มเติมว่าปัจจัยอะไรที่ตอนนี้เราต้องจับตามองเพราะหลายคนบอกมันหวาดเสียวถึงมันจะไม่ได้หล่นมาในแนวดิ่งนะครับแต่ว่าในแนวแบบนี้ก็น่าวิตกเช่นเดียวกันเพราะว่าใกล้สู่ระดับ 2009 คือ 15 ปีที่แล้วเข้าไปทุกทีแล้วครับ
ครับคือต้องบอกงี้ครับว่าวันนี้เราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวฮ่องกงเนี่ยมันเป็นเกตเวย์นะครับของ นักลงทุนในจีนหรือการเข้าประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการลงทุนเพราะฮ่องกงเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนกับด่านหน้านะครับที่เวลาต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในจีนเนี่ยทุกท่านเนี่ยจะมองฮ่องกงเป็น hub เพราะฮ่องกงคือ financial center นะครับของตัวเอเชียถูกไหมครับทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับในส่วนของตัวฮ่องกงเนี่ยวันนี้ฮ่องกงเนี่ยเวลาเศรษฐกิจเขาโตหรือว่าตลาดหุ้นโตเนี่ยเขาโตบนภาคบริการคือ service sector เพราะฮ่องกงเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลิตอะไรเลย นะครับฮ่องกงโตบน service sector ไม่ว่าจะเป็นพวก ธนาคารอสังหานะครับพวกประกันชีวิตนะครับพวกหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครจะมาลงทุนในจีนเนี่ย hub คือตัวฮ่องกงถูกไหมครับเขาจะมาตั้งฐานที่ฮ่องกงและนะครับค่อย into China ก็คือหมายถึงค่อยเข้าไปลงทุนในจีนต่อทีนี้คำถามคืออะไรที่เราต้องระวังว่าตลาดหุ้นมันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับวันนี้นะครับตัวฮ่องกงเนี่ยผมใช้คำว่า
ค่ะ
depend on China economy
โอเค
หมายความว่าตัวฮ่องกงเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเศรษฐกิจของจีนและทั้งตัวตลาดหุ้นนะครับและก็ตัวภาพของตัวเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าเวลาที่คนมองว่าจีนนะครับเริ่มมีการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเราจะเห็นข่าวถูกไหมครับว่าคนจะเริ่มย้ายฐานออกจากจีนแน่นอนครับพอย้ายฐานออกจากจีนเนี่ยฮ่องกงเนี่ย นะครับจะกระทบทันทีว่าไม่ใช่เป็นหับที่จะไปลงทุนแล้วเพราะเขาไม่จำเป็นต้องไปลงทุนในจีนอย่างเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นข่าวนะครับที่จีนชะลอตัวนะครับฮ่องกงจะกระทบด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่เราต้องจับตานะครับว่าฮ่องกงจะเป็นเหมือนกับปี
ค่ะ
1998 ไหมถ้าถามผมในวันนี้นะครับผมคิดว่ายังไม่ได้เกิดภาพนั้นแต่อะไรนะครับที่มันจะทำให้ภาพของตัวตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดการเงินฮ่องกงเป็นแบบนั้นประเด็นแรกครับ1เศรษฐกิจจีนเนี่ยฟุบและฟุบเป็นระยะเวลานาน
อืม
นะครับแน่นอนบริษัทใหญ่ๆนะครับที่ไปตั้ง hub ที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะ move ออกนะครับวันนี้เราเริ่มเห็นการ move ออกไปตัวอินเดียไปตัวเวียดนามแล้วนะครับ สอง นะครับต้องไม่ลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนไปจดทะเบียนนะครับเช่นไปตู้อาลีบาบาเทนเซ็นเสี่ยวมี่ BYD พวกนี้ไปจดทะเบียนใน H share หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้า Common Prosperity กลับมานะครับสีจิ้นผิงกลับมาเล่นเรื่อง Common Prosperity แรงๆจริงไม่ได้หายไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่กลับมาเล่นแรงๆอีกรอบนึงเนี่ย ผมคิดว่าตัวตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะครับมีโอกาสแกว่งตัวแล้วก็ปรับตัวลงมาลึกได้เหมือนช่วงปี 2021 นะครับที่มีนโยบายเรื่องของตัว
อืม
Common Prosperity เนี่ยแรงๆนะครับเพราะฉะนั้น2ประเด็นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น2ประเด็นหลักนะครับที่อาจจะทำให้ตัวตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะครับลงลึกต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราประเมินยังไงเราประเมินว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับเหมือนปี
อืม
2021 ขนาดนั้นแต่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยเสมือนเป็น lost decade ของตัวตลาดหุ้นจีนกับตลาดหุ้นฮ่องกงเลยเพราะมันลงไปเทสนะครับในระดับแบบปี 2005 เลยนะครับอันนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
อืมค่ะทีนี้แล้วผลกระทบในเชิงของตลาดเงินตลาดทุนจะวงกว้างแค่ไหนจากเหตุการณ์ฮ่องกงกับจีนเพราะว่าในต้มยำกุ้ง1997จริงๆเกิดที่เราเนี่ยนะคะที่ประเทศไทยแต่ว่าลุกลามบานปลายไปในเซาท์อีสต์เอเชียแล้วก็ในเอเชียพอสมควรในรอบนี้แม้จะเกิดหรือไม่แต่ถ้าเกิดจริงผลจะแค่ไหนคะ
อืม
คือต้องแยกเป็น2เรื่องนี้ครับ
อืม
ในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับประมาณปี 1998 เนี่ยศูนย์กลางคือไทยศูนย์กลางคือไทยถูกไหมครับแล้วก็แพร่กระจายไปในเอเชียกับอาเซียน แต่มีการประเมินอย่างนี้ครับว่าถ้าสมมุตินะครับมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในจีน
อืม
นะครับ ตัวจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับทางภาพเศรษฐกิจนะครับจะมีความเป็น domino effect ในเอเชียมากกว่า แต่ในมุมของตลาดเงินตลาดทุนนะครับจะไปอยู่ที่ฮ่องกงเพราะฮ่องกงคือ financial hub เพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณเฟิร์นครับว่า
อืม
มันจะมีโอกาสที่จะล้มเป็นโดมิโนมากแค่ไหนนะครับผมคิดว่าแน่นอนครับว่าถ้าจีนชะลอตัว
อืม
นะครับเอเชียชะลอตัวตามโลกชะลอตัวตามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวภาคการผลิตเนี่ยนะครับจีนคือคลังสินค้าของโลกจีนคือโรงงานของโลกสินค้า all item ทุกประเภทเนี่ยประมาณสัก 21-22% เนี่ยผลิตในจีนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจีนชะลอตัวนะครับเศรษฐกิจ
อืม
เอเชียชะลอแน่นอนตลาดหุ้นชะลอตัวแน่นอนแต่วันนี้เราจะเริ่มเห็นนะครับว่าตัวจีนเองนะครับเขาเริ่มมีมาตรการออกมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างในช่วงภายในสัปดาห์นี้นะครับมี2มาตรการออกมาใหญ่มาเยอะเลยนะครับ
อืม
อันแรกนะครับเป็นเรื่องของตัวกองทุนพยุงหุ้นจริงๆเนี่ยกองทุนพยุงหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ที่เข้ามา support ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่า ในอดีตนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ตอนนี้มันเคยเกิดเหตุการณ์ตลาดหุ้นปรับฐานลงมาเนี่ยในช่วงปีถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักปี 2015 นะครับช่วงนั้นมันเกิดออกมารอบนึง แต่พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยนะครับประมาณสัก 6-7 เดือนเนี่ยจีนออกกองทุนพยุงหุ้นเลยแต่รอบนี้ผ่านมา3ปีจีนเพิ่งออกนะครับเพิ่งออกมาตรการนี้ซึ่งจริงเนี่ยเขาเริ่มมีแผนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วคำถามคือเขาเริ่มให้น้ำหนักมากขึ้นแล้ว
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นมาตรการอันนึงที่เรียกความเชื่อมั่นนะครับสำหรับตัวตลาดทุนส่วนของตัวเศรษฐกิจนะครับเราจะเริ่มเห็นว่าจีนมีมาตรการต่างๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลดดอกเบี้ยแล้วล่าสุดนะครับล่าสุดเมื่อสักประมาณ2วันที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการในการลด RR หรือว่า Reserve Requirement Ratio 0.5% ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวระบบเศรษฐกิจจีนอีกประมาณ1ล้านล้านหยวนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะไป support ตัวตลาดหุ้นจีนแล้วก็ตัวตลาดหุ้นฮ่องกงเราจะเห็นว่าในช่วง3วันที่ผ่านมาตลาดหุ้นฮ่องจีนกับตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5-7% โดยเฉลี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่ามีโอกาสเกิด domino effect ไหมนะครับผมคิดว่าถ้าเศรษฐกิจจีนเนี่ยฟุบยังไงเกิด domino effect แน่นอน
อืม
แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดเป็น domino effect จนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับดังเช่นปี 1998 นะครับ
อืม
ครับคุณหมูครับมาอธิบายภาพรวมไปแล้วย้อนกลับมาเกี่ยวความเชื่อมโยงเกี่ยวกับนักลงทุนไทยกันบ้างต้องถามว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีกองทุนรวมของบ้านเราที่เข้าไปลงทุนนะครับในฮ่องกงมากน้อยขนาดไหนรวมถึงข้อแนะนำในเชิงการลงทุนถ้าเกี่ยวข้องกับฮ่องกงครับ
จริงๆเนี่ยต้องขออภัยว่าถ้าไปดูตัวเม็ดเงินจริงๆตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ดูตัวเลขชัดเจนนะครับว่าตอนนี้มันมีวงเงินมากน้อยแค่ไหนแต่ผมเอางี้แล้วกันนะว่า ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าทุกบลจ.นะครับยักษ์ใหญ่ในเมืองไทย มีกองทุนรวมที่ relate เกี่ยวกับตัว H share
อืม
นะครับรวมถึงตัว A share ที่เป็น mainland ของจีนด้วยนะครับ
ค่ะ
H share คือบริษัทจีนที่ไป listed ในฮ่องกงผมเชื่อว่าบลจ.ยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับมีกองทุนนี้นะครับแน่นอนนะครับทีนี้คำถามคือมันกระทบกับนักลงทุนไทยมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
วันนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ถ้าเราไปดูจากจุดสูงสุดจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว H share ตัวหังเซ็งเนี่ยปรับตัวลงมา 45% ถึง 50%
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบกับ wealth นะครับหรือความมั่นใจของนักลงทุนไทยแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดู sentiment ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆต้องบอกงี้ครับว่าปีที่แล้วจริงๆตลาดหุ้นดีนะครับไม่ดีอยู่แค่2ประเทศ คือจีนฮ่องกงแล้วก็ไทยนะครับจริงๆจีนฮ่องกงผมเหมารวมเป็นกลุ่มเดียวกันเลยเป็นเกรด
คือฮ่องกงกับไทย ค่ะ
นะครับแล้วก็ไทย มันทำให้ sentiment หรือ momentum ของนักลงทุนเนี่ยไม่กล้าขยับพอร์ตเพราะของเดิมยังขาดทุนอยู่
อืม
นึกภาพออกไหมแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับrecommend ของแต่ละบลจ.โดยส่วนใหญ่นะครับการมี exposure ในจีนกับฮ่องกงรวมกันโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณสัก 15% บวกลบเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ
อืม
15% ของพอร์ตเนี่ยแล้วลองนึกภาพว่ามัน loss ไป 50% เนี่ยมันคือ 7-8% ของ total port
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทบแน่นอนในมุมของนักลงทุนไทยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีคำแนะนำยังไงนะครับประเด็นแรกนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า มันเป็นหนึ่งคำตอบที่ไม่ได้ fit for all หมายความว่าหนึ่งคำตอบอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ผมขออนุญาตแบ่งเป็น3 scenario แบบนี้แล้วกันนะครับเผื่อท่านใดนะครับลองไปพิจารณาดู ในระยะสั้นเนี่ยเราประเมินนะครับว่า พอจีนหรือนะครับเริ่มกลับมาตั้งกองทุนพยุงหุ้นแล้วเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เราเริ่มเห็นว่ารัฐบาลจีนเองเนี่ยไม่กล้าปล่อยให้ตลาดหุ้นพังแล้วเพราะเขามองว่าตลาดหุ้นเป็นการอุ้มคนที่มีตังค์ถูกไหมครับแต่วันนี้เขาเริ่มมีการออกกองทุนพยุงหุ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นเราคิดว่าสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้นะครับอาจจะใช้จังหวะนี้นะครับในการทยอยเก็บนะครับแล้ว
ค่ะ อือฮึ
trading ในช่วงสั้นๆสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้
อืม
แต่สำหรับคนที่มี exposure ในจีนอยู่แล้ว
อืม
นะครับและอาจจะรับความเสี่ยงไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับและเต็มพอร์ตและอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของพอร์ตตามที่ทาง Eastspring เราแนะนำอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะมองเป็น wait and see เพราะถ้าเกิดว่ามองเป็นจังหวะนะครับถึงแม้บอกว่าเฮ้ยโมเมนตัมดีแต่ถ้าเกิดไปเก็บเพิ่มเนี่ยแล้วถ้าในอนาคตมันเป็นดีแค่ช่วงระยะสั้นเพราะจริงๆแล้วเศรษฐกิจจีนยังไม่ฟื้นฮ่องกงยังไม่ฟื้นมันมีโอกาสไหลลงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่2ใครที่มีอยู่แล้วเราอาจจะให้โฮไว้ก่อนนะครับ
อืม
อันที่3เป็นจังหวะขายออกไหมผมมองอย่างนี้ครับว่าวันนี้มันอาจจะ too late ไปสำหรับการขายออกเพราะ
อืม
loss ไป 50% นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะ realize loss จริงๆและรู้สึกว่าหา โอกาสอื่นในตลาดอื่นที่ดูแล้วน่าสนใจกว่าเนี่ยลองถามตัวเองว่ารับ เรื่องของการ realize loss หรือการตัดขาดทุน 50% ได้ไหมและต้องไปเจอตลาดใหม่ที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับเพิ่มขึ้นเท่ากันหรืออาจจะน้อยกว่าแต่ตรงนี้รับได้ไหมลองพิจารณาดีๆอาจจะลดนะครับหรือ realize loss 1ใน3ที่มีอยู่นะครับเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยลองเทสกับผลตรงนี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะแบ่งเป็น3
ค่ะ
scenario แล้วกันครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณหมูคะ
อืม นะ ขอบคุณมากครับหมูครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รับ
คุณบดินทร์ พุทธอินทร์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่มากขึ้นระหว่างจีนฮ่องกงจากเดิมนะคะแค่ 50% ตอนนี้เป็น 95% เนี่ยนะคะก็ทำให้จีนแย่ฮ่องกงแย่อย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นวิกฤตลงได้แต่ว่าอาจจะต้องดูจีนเป็นหลักและสุดท้ายอาจจะเป็น lost decade ดังนั้นใครเสี่ยงได้อยากเก็บเพิ่มเก็บใครเสี่ยงไม่ได้มีของอยู่แล้วรอใครอยากคัดลองดูว่าตัดขาดทุน 50% ไหวจริงไหมถ้าไม่ไหวรอก่อนดีกว่า
มีหลาย scenario รับฟังแล้วเดี๋ยวลองไปออกเป็นกระจกนะฮะไปลองดูแล้วว่าตัวเองอ่ะอยู่ในโซนไหนกันบ้างนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ